การโปรดปัญจวัคคีย์หรือการแสดงปฐมเทศนา ราชกุมาร ลำดับนั้น เราจาริกไปโดยลำดับ เมืองพาราณสีถึงที่อยู่แห่งภิกษุปัญจวัคคีย์ณอิสิปตนมฤคทายวันแล้ว ภิกษุปัญจวัคคีย์เห็นเรามาแต่ไกลได้ตั้งกติกาแก่กันและกันว่า ผู้มีอายุ พระสมณะโคดมนี้กำลังมาอยู่ เธอเป็นผู้มักมากสลัดความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนต่ำเสียแล้วเช่นนั้นเราอย่าไหว้อย่าลุกรับอย่าพึงรับบาตรจีวรของเธอเป็นอันขาด แต่จักตั้งอาสนะไว้ถ้าเธอปรารถนาจักนั่งได้ดังนี้ ราชกุมาร เราเข้าไปใกล้ภิกษุปัญจวัคคีย์ด้วยอาการอย่างใด เธอไม่อาจถือตามกติกาของตนได้ด้วยอาการอย่างนั้น บางพวกลุกรับและรับบาตรจีวรแล้ว บางพวกปูอาสนะแล้ว บางพวกตั้งน้ำล้างเท้าแล้ว แต่เธอร้องเรียกเราโดยชื่อว่าโคดมด้วย และโดยคำว่า ท่านผู้มีอายุ อาวุโสด้วย ครั้นเธอกล่าวอย่างนั้น เราได้กล่าวคำนี้กับภิกษุปัญจวัคคีย์นั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย เธออย่าเรียกร้องเราโดยชื่อและโดยคำว่าผู้มีอายุ อาวุโส ภิกษุทั้งหลาย เราเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เธอจงเงี่ยโสตลง เราจักสอนอมตะธรรมที่เราได้บรรลุแล้ว เราจักแสดงธรรม เมื่อเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสอน ในไม่นานเทียว จักกระทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์อันยอดเยี่ยม อันเป็นยอดสุดแห่งพรหมจรรย์ได้ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ อันเป็นประโยชน์ที่ปรารถนาของกุลบุตรผู้ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบ ดังนี้ ราชกุมาร ครั้นเรากล่าวดังนี้แล้ว ภิกษุปัญจวัคคีย์กล่าวคำนี้กับเราว่า ผู้มีอายุโคดม แม้ด้วยอิริยาปฏิปทาและทุกขกิริยานั้น ท่านยังไม่อาจบรรลุอุตริมนุสธรรม อลมริยญาณทัศนวิเศษได้เลย ก็ในบัดนี้ ท่านเป็นคนมักมาก สลัดความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากแล้ว ทำไมจะบรรลุ อุตริมนุสธรรม อลมริยญาณทัศนวิเศษได้เล่า ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตไม่ได้เป็นคนมักมาก สลัดความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากดอก ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเงี่ยโสตลง เราจะสอนอมตะธรรมที่เราได้บรรลุแล้ว เราจักแสดงธรรม เมื่อเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสอน ในไม่นานเทียว จักกระทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์อันยอดเยี่ยม อันเป็นยอดสุดแห่งพรหมจรรย์ได้ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ อันเป็นประโยชน์ที่ปรารถนาของเหล่ากุลบุตรผู้ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบ ราชกุมาร ภิกษุปัญจวัคคีย์ได้กล่าวคำนี้กับเราอีกแม้ครั้งที่สอง อย่างเดียวกับครั้งแรก ราชกุมาร เราก็ได้กล่าวคำนี้กับภิกษุปัญจวัคคีย์แม้ครั้งที่สอง อย่างเดียวกับครั้งแรก ราชกุมาร ภิกษุปัญจวัคคีย์ได้กล่าวคำนี้กับเราอีก แม้ครั้งที่สาม อย่างเดียวกับครั้งแรก ราชกุมาร ครั้นภิกษุปัญจวัคคีย์กล่าวอย่างนี้แล้ว เราได้กล่าวคำนี้กับพวกเธอว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอจำได้หรือ คำอย่างนี้นี่เราได้เคยกล่าวกับเธอทั้งหลายในกาลก่อนแต่นี้บ้างหรือ เธอตอบว่า หาไม่ท่านผู้เจริญ เรากล่าวอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง พวกเธอจงเงี่ยโสตลง เราจะสอนอมตะธรรมที่เราได้บรรลุแล้ว เราจักแสดงธรรม เมื่อเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสอนในไม่นานเทียว จักกระทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์อันยอดเยี่ยม อันเป็นยอดสุดแห่งพรหมจรรย์ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ อันเป็นประโยชน์ที่ปรารถนาของเหล่ากุลบุตรผู้ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบดังนี้ ราชกุมาร เราได้สามารถเพื่อให้ภิกษุปัญจวัคคีย์เชื่อแล้วแล ราชกุมาร เรากล่าวสอนภิกษุสองรูปอยู่ ภิกษุสามรูปเที่ยวบิณฑบาต เราหกคนด้วยกัน เลี้ยงชีวิตให้เป็นไปด้วยอาหารที่ภิกษุสามรูปนำมา บางคราวเรากล่าวสอนภิกษุสามรูปอยู่ ภิกษุสองรูปเที่ยวบิณฑบาต เราหกคนเลี้ยงชีวิตให้เป็นไปด้วยอาหารที่ภิกษุสองรูปนำมา ราชกุมาร ครั้งนั้น เมื่อเรากล่าวสอน พร่ำสอนภิกษุปัญจวัคคีย์อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ เธอกระทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์อันยอดเยี่ยม อันเป็นยอดสุดแห่งพรหมจรรย์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ อันเป็นประโยชน์ที่ปรารถนาของเหล่ากุลบุตรผู้ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้น เมื่อเรากล่าวสอน พร่ำสอน ปัญจวัคคีย์อยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ เธอนั้น ทั้งที่เป็นผู้มีการเกิดเป็นธรรมดาอยู่ด้วยตน ก็รู้แจ้งแล้ว ซึ่งโทษอันต่ำทรามในความเป็นผู้มีการเกิดเป็นธรรมดา เธอแสวงหาอยู่ซึ่งนิพพาน อันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมที่ไม่มีการเกิด ก็ได้เข้าถึงแล้วซึ่งนิพพาน อันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมไม่มีการเกิด เธอนั้น ทั้งที่เป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดาอยู่ด้วยตน ก็รู้แจ้งชัดแล้ว ซึ่งโทษอันต่ำทราม ในความเป็นผู้มีความชราเป็นธรรมดา เธอแสวงหาอยู่ซึ่งนิพพาน อันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมที่ไม่มีความชรา ก็ได้เข้าถึงแล้วซึ่งนิพพาน อันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมไม่มีความชรา เธอนั้น ทั้งที่เป็นผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่ด้วยตน ก็รู้แจ้งชัดแล้ว ซึ่งโทษอันต่ำทราม ในความเป็นผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เธอแสวงหาอยู่ซึ่งนิพพาน อันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมไม่มีความเจ็บไข้ ก็ได้เข้าถึงแล้วซึ่งนิพพาน อันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมไม่มีความเจ็บไข้ เธอนั้น ทั้งที่เป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดาอยู่ด้วยตน ก็รู้แจ้งชัดแล้ว ซึ่งโทษอันต่ำทราม ในความเป็นผู้มีความตายเป็นธรรมดา เธอแสวงหาอยู่ซึ่งนิพพาน อันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมที่ไม่ตาย ก็ได้เข้าแล้วซึ่งนิพพาน อันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมไม่ตาย เธอนั้น ทั้งที่เป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาอยู่ด้วยตน ก็รู้แจ้งชัดแล้วซึ่งโทษอันต่ำทราม ในความเป็นผู้มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา เธอแสวงหาอยู่ซึ่งนิพพานอันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมที่ไม่มีความเศร้าหมอง ก็ได้เข้าถึงแล้วซึ่งนิพพาน อันเป็นธรรมที่ปลอดภัยจากเครื่องผูกรัด ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เป็นธรรมไม่เศร้าหมอง ญาณและทัศนะ ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เธอเหล่านั้นว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ไม่มีอีกต่อไปดังนี้